สวัสดีครับ ผมอู่ช่างหนุ่ยเซอร์วิสครับ เราบริการรับซ่อมเครื่องยนต์ รถทุกชนิดครับ บริการซ่อม แอร์ระบบไฟช่วงล่างเช็คระยะทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ วันนี้เราจะมาพามาเยี่ยมชมอู่ของเรานะครับ วันนี้ลูกค้าก็รับบริการถ่ายน้ำมันเครื่องเลือกใช้เป็นของตัว Idemitsu ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ IFG5 ครับ Nano Tailor แสนกิโลขึ้น จะแนะนำให้เรียกใช้ตัว 5W30 ครับสำหรับตัวนี้ก็ราคาไม่แพงครับ จับต้องได้ครับ เดี๋ยวเชิญไปดูอีกคันครับ ตัวนี้จะเป็นแจ๊สวิ่งยังไม่ถึงแสนกิโลครับ เราก็เลยแนะนำให้เป็นผลิตภัณฑ์จากของ Idemitsu ตัวใหม่ล่าสุดครับ ตัวนี้จะเป็น IFG3 ครับ 0W20 ครับ Fully Synthetic ครับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้100%ครับ ต่ออีกคันครับ ตัวนี้จะเป็น City Turbo ครับ 1.0 Turbo ครับ ที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมครับ สังเคราะห์แท้ 100%ครับ IFG เกรดครับ 0W20 เพราะว่ารุ่นนี้จะทนความร้อนสูงครับ เพราะว่าห้องเครื่องรุ่นนี้จะมีความร้อนที่สูงครับ ต่อไปจะเป็น รถอีกคันนะครับ ของเราจะเป็น Honda ก็เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลือกใช้น้ำมันเครื่องของ Idemitsu นะครับ 10W30 ตัวนี้เป็นเกรดกึ่งสังเคราะห์นะครับ ช่วยป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์ครับ เพราะว่ารถรุ่นเก่าก็การสึกหรอก็เยอะขึ้นแล้วครับ ตัวนี้จะเป็น อีซู เป็นตัวดีเซลนะครับ IFD 7ครับ 5W40 ครับ ใช้ได้ทั้งเบนซินและดีเซลครับ ตัวนี้ใช้สำหรับดีเซลครับ แต่เบนซินก็ยังใช้ได้นะครับ เป็นตัวใหม่ของล่าสุดของ Idemitsu ครับ ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนทาง ตัวสต็อกของน้ำมันเครื่องนะครับ ของเราก็จะมี 10W30 ครับ เป็นดีเซลกึ่งสังเคราะห์ และก็ 15W40 ด้วยครับ แล้วก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์ของ Idemitsu ตัว ใหม่ล่าสุดครับ เป็น IFG3 0W20 ครับ เป็น Fully Synthetic ครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ครับ ตัวนี้ จะ เป็นตัว IFG5 ครับ 5W30 ครับ เป็น Fully Synthetic เกรดสังเคราะห์แท้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว IFG 7ครับ 0W20 ครับ Fully Synthetic ครับ เป็นของเบนซินนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ IFD7 ครับ 5W40 ครับ เป็นของดีเซลและก็เบนซินใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วก็เป็นของน้ำเกียร์ของ CVT นะครับ CVT ก็จะเป็นเกียร์ที่ใช้สายพานครับ เป็นเกียร์เปลี่ยนด้วยความนุ่มนวลครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ที่ใช้เฟืองขับครับ เราจะมีให้ครบบริการทุกอย่างเรื่องน้ำมันหล่อลื่นของ Idemitsu ครับ ฝากร้านของเราด้วยนะครับ ร้านเรามีบริการซ่อมเครื่องยนต์ระบบไฟแอร์ช่วงล่างรถทุกรุ่นครับ และมีน้ำเครื่อง Idemitsu ที่ให้เรียกใช้บริการครับ ร้านเรามีช่างมีความชำนาญในการซ่อมดูแลเครื่องยนต์ครับมากกว่า 10 ปีครับ เราบริการรถลูกค้าดังยศของเราเองครับ และสุดท้ายฝากร้านเราด้วยครับ อยู่ที่แยกวัดหนองไผ่ครับ ถนนร้อยเอ็ดอาสามารถครับ ขอบคุณครับ